โอ้โห12,200 บาทโอ้โห oh no oh my god เอาดิ Q มาต่อสวยงามพระรามไป 3,200 บาท combo นี้ไปดีหรือว่าไงว่ายังไงล่ะซูชิมาต่อสวยงามพระรามแปดตำต่อ 7,200 บาท combo นี้ไปฮะคูณ10ที่เรียบร้อยเอาดิก็มาดิกลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งแล้วเอาเซ โอ้โหมาต่อโอ้โหดอกสุดท้าย 8,800 บาท combo นี้โอ้โห 39,000 oh no oh my god โอ้โห very good รู้เรื่องกับเบื้องแตกคุณผู้ชมฮะปังไม่ไหวแล้วแม่เอาเซกลัวเลยเมื่อไหร่จะเก่งเคมาต่อต่ำต่อย400 บาท combo นี้ไป บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนมือนี้คุณผู้ชมฮะมือนี้ชี้แน่ช่วงนี้ชี้แน่ไปดิคุณผู้ชมฮะ bet 2,000 บาทแล้วนะจ๊ะอยู่ในโลกความจริงหมดคือหมดได้ก็คือเลิกฮะคุณผู้ชมมาดิฮะถึงเวลาตัวคูณกลับมาพังงาดอีกรอบแล้วว่าไงล่ะเอมาต่อสวยงามพระรามแปดต่อ200 บาท combo นี้ไปและเคไม่มาตัวแถว3ขาดไปตัวเดียวไปต่อไม่รอเหมือนเดิมคูณ4เป็นที่เรื่อยๆอาทิว่ายังไงโอ้โหคูณ5มาจ้า มาโหรีเร็วโอ้ยไม่มาอีกแกโอ้โห ไม่ปังเลยแม่เอาหน่อยสิซูจิ มา ไม่เข้าไม่แอะไม่แอะเจมาสวยงามพระรามแปดโอ้โห 3,200 บาทของโบนี้ไปเอาดิ ได้มา 4,000 ปะโถเอ้ยอะไรครับเนี่ยผมเจออะไรครับผมมาเอาดิแต่ถึงจะมันจะแตกคุณผู้ชมฮะถึงมันจะแตกยากก็จริงแต่มันก็แตกเรื่อยๆเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากเพราะตัวคูณมันมาที่มากๆไม่รู้ว่าตอนนี้เกมกำลังบั๊กอยู่หรือเปล่าเพราะมันเกมใหม่ยังไม่ปรับสมดุลผมรีบบอกนะว่าให้รีบเล่นคุณผู้ชมเอาดิเจมาโอ้โหดูเสกคุณผู้ชมเสกให้สวยหน่อยเสกให้สวย เสกให้สวยไปดิคูณ6โอ้โห ไหลเป็นน้ำ 19,000 ไปดิดอกนี้ มาดิมาโอ้โหคิวอีกแก เอายังไงล่ะโอ้โห ว้าวยับ ตลาดแตกแหลกปากเอาดิสุชิมารอสวยงามพระรามแปดดอกนี้ 7,200 บาทบอกเลยว่าเป็น 2,000 อะไรเขาแพงแล้วกุ้งมารอสวยงามพระรามแปดดอกนี้ไหลเป็นน้ำไปที่โอ้โห 16,000 บาท oh no oh my god โอ้โหวายมายังไงโอ้โหตัวไม่คู่แถว3ไม่มีซูชิ Q มาไม่สวยงามพระรามแปดแบบนี้ไม่ได้ต่อคูณ13ที่ร้อยแล้ววายมา Q มาโป้งไปดอกนี้โอ้โห 2,800 บาท combo นี้ไปโอ้โห oh no oh my god โอ้โห very good นะโม ไปต่อไม่รอมาเลยคุณผู้ชมฮะเวลาไม่คอยใครมาได้เราจะไม่คอยเวลาเด็ดขาดเอาดิซูชิมาต่อต่อ 1,200 บาท combo นี้ไปแล้วโอ้โหตามไปต่อ 2,400 บาทโอ้โหปังไม่ไหวแล้วแม่รู้เรื่องกระเบื้องแตกแต่ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับเฮียหมาพารวยด้วยสูอย่ามัวแต่ดื่มเพลินแค่กดไลค์คงไม่เหนื่อยใจแค่กดคอมเมนต์มันคงไม่เหนื่อยใจคุณผู้ชมฮะไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แล้วกันคุณผู้ชมมาดิฮะคิวมาต่อสวยงามพระรามแปดตามไปเลย 3,600 บาทและมีกุ้งมารอเอได้ต่อไป 1,000 โอ้โห combo เดียวคุณ 10,000 ฮะ100,000ที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะโอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่ใช้เวลานานพอสมควรเลย เอาดิฮะตามไปต่อ600-800 บาทโอเคมาต่อสวยงามพระรับอุ้ย scatter ลืมดูโอ้โห มาแล้วจ้า scatter มาแล้วจ้า เอาดิเกิดแล้วเมื่อไรจะเก่งละแม่ไปดิฮะเสกเป็นอะไรโอ้โหไม้แรกเกาเบาจ้าไม้สองว่าไงวายมาแล้วนะวายมาแล้วนะวายมาโอ้โห เอาดิ14,400 บาท combo นี้ไปและเสกเป็นตัวอะไรเสกเป็นซูชิไม่มาต่อไม่รอเหมือนเดิมไปต่อไม่รอเหมือนกันฮะวายมาแล้วหมึกมารอสวยงามพระรามแปดดอกนี้คูณแปดไปที่โอ้โห โอ้โห25,000 บาทดอกนี้ไปแล้วมาอะไรต่อยังไม่มาต่อเสกไปไกลความเจริญเหลือเกินคุณผู้ชมฮะคูณ12ตอนนี้เอาไงเอาไงล่ะปลาหมึกมารอสวยงามพระรามแปดได้ซูชิมาด้วยคุณผู้ชมฮะโอ้โห24,000เรียบร้อยตอนนี้เอาดิเอานี่ก็มาดิเอมาสวยงามพระรามแปดตักวายพวกไปด้วยโอ้โห16,800 บาท combo นี้ไปเอาอย่างไรที่เหลือและหมึกมารอโอ้โห combo นี้กินเรียบคุณผู้ชมฮะโอ้โห oh no oh my god โอ้โห very good เอานี้ละวายมาต่อได้เอไปสุดท้ายนี้โอ้โห14,000แล้ว combo โอ้โห100,000โอ้โหเอาเรื่องจ้าฟังไม่ไหวจ้าตัดไปต่อ 1,600 บาทเคมาต่อตัดไปต่อดอกนี้มาเอายังไงที่เหลือมาหน่อยโอ้โหมาหน่อยโอ้โหย่อยับมาดิฮะวายมาต่อตัดไป800 บาทแล้วสัตว์ซูชิไปต่อดอกนี้มาดิเอาแล้วถึงเวลาอุ้ยวายอุ้ยตัดตัวทีตัวเดียวเสียดายอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหวายมาเต็มแผงแต่บอกเลยว่าไม่แตกสลายขาดฮะ เอาดิกุ้งมารอโอ้โหจัดไปชุดใหญ่เพียง2,400 บาทขโมยนี้ไปแล้ววายมาต่อยังไงสวยงามพระรามแปดโอ้โหดอกนี้โอ้โห28,800 บาท oh no oh my god โอ้โห very good กุ้งมาต่อไม่ได้ต่อดอกนี้ไปแล้วข้ามไปไหนต่อคุณผู้ชมฮะเอาดิเสกมาเอไม่ได้ต่อดอกนี้โอ้โหโคตรจะเกลือเอาดิมาดิฮะหมึกมาต่อคุณผู้ชมฮะผม8,400 บาทขโมยนี้ไปแล้วซูชิมารอแบบนี้สวยงามพระรามแปดตัดไปต่อคูณแบบที่12,800 บาทเอาดิดอกละหมื่นดอกละหมื่นคุณผู้ชมโอ้โห ปังไม่ไหวแล้วจ้ารู้เรื่องกระเบื้องแตกคุณผู้ชมฮะใครอยากได้โดนอยากเด็กอยากดังอยากรออยากรอแบบเบี้ยหมาพารวยสามารถคลิกลิงก์ ใต้คลิปได้เลย เอาดิ เอายังไงที่เหลือคุณผู้ชมฮะมาหน่อยโอ้โหขอเวลาอีกไม่นานสวยงามไปที่ตามที่5,200โอ้โห scatter มาอีกแล้วจ้าโอ้โหปังไม่ไหวแล้วแม่โอ้พี่ไม่มีลุยพี่ต่อไปคุณผู้ชมฮะหมายแรกจะเข้าอะไรเรื่องวายมาอะไรก็ได้แบบนี้บอกเลยอะไรก็ได้ 4,800 บาทของผมที่ไปต่อไม่รอเหมือนเดิมซูชิมาต่อสวยงามพระรามแปดตัดมาอีกแล้ว3,200 บาท เอาดิรู้เรื่องกระเบื้องแตกเจไปหาช่อง 7,200 บาทขโมยนี้มาเอาซีกลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งล่ะคุณผู้ชมฮะไปต่อไม่รอเหมือนเดิมเอาซีไม่มาต่อซูชิได้อยู่ต่ำต่อย 8,000 บาทขโมยนี้มาเบอร์ตองเบอร์รองเบอร์อะไรล่ะเอมาก็แบบนี้จัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบโอ้โห 38,000 บาทขโมยนี้เอาดิเคมาต่อสวยงามพระรามแปดไหลไปต่อคูณ4 28,000 บาทโอ้โห oh no oh my god โอ้โห very good เคมาต่อสวยงามพระรามแปดโอ้โห38,000เอ้ยเอาดิละวายมาอะไรก็ได้อะไรก็ได้โอ้โห no oh my god โอ้โห 72,000 บาทโอ้โหปังไม่ไหวแล้วจ้ารู้เรื่องกระเบื้องแตกหน้าแหกสแลกขาดเคมาต่อสวยงามดอกนี้ไปอีกดอกโอ้โห 72,000 อีกแล้วโอ้โห เกมมันบั๊กโอ้โหเกมบั๊กแล้วคุณผู้ชมโอ้โหปังไม่ไหวแล้วจ้าปังไม่ไหวแล้วแม่เอาดีสวยงามพระรามแปด เคมาตัดไปต่อ 9,600 บาทคูณ26ไปแล้วและเคมาโอ้โหดอกนี้ oh no oh my god โอ้โห very good รู้เรื่องกระเบื้องแตกหน้าแหกสแลกขาดปังไม่ไหวแล้วจ้าพอแค่นี้เรามาเจอกันแค่นี้คุณผู้ชมฮะยังไงคลิปนี้ใครอยากได้รางวัลแจกพวกนี้แล้วกดไลค์หนึ่งเลยกดไลค์สองเลยคอมเมนต์ให้โดนใจ3กดแชร์ดูคลิปนี้ให้จบมีรางวัลให้ทุกคนแน่นอน